ซ่อมได้ไหมช่างแดน
น่าจะได้ครับคุณน้า แต่เอ๊ะทำไมบ้านคุณน้ามีผู้หญิงทั้ง4คนแล้วทำไมถึงมีไดแค่อันเดียวครับ
ก็แล้วจะมีทำไมต้องหลายอัน เวลาเราจะใช้เนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้พร้อมกันสักหน่อยถึงเวลาไหนใช้พร้อมกันเราก็ไม่เคยแย่งกันใช้เพราะเราเข้าแถวแล้วก็ใช้เวลาใช้ไดเสร็จแล้วก็วางไว้เฉยๆไดก็ว่างงานจะซื้อทำไมต้องหลายอัน
มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะแต่โดยเฉพาะลูกสาวคนโตเนี่ยครับจะไดหรือจะเป่าหรือเปล่าฮะยังคงน่ารักอยู่เสมอเลย
พูดเยอะจังเลยนะ ซ่อมเสร็จหรือยังล่ะ
ดูสิขนาดดุยังน่ารักเลย เป็นนางสาวไทยหรือเปล่าครับรักเด็กว่า
เร็วๆซ่อมให้เสร็จเร็วๆเข้าฉันจะได้ไปทำผมให้นะเห็ดเผาะเนี่ยดูสิ
ครับ
ใกล้เวลาหนังจะฉายแล้วนะ
เดี๋ยวก็เสร็จครับแป๊บหนึ่ง
พี่ชาติ
จ๋า
ไอเห็ดเผาะให้นมของเห็ดเผาะเอง กินซะจะได้แข็งแรงเหมือนเห็ดเผาะไง
จ้า
สมองดีด้วย
นี่เห็ดเผาะจะดูหนังเรื่องอะไรจ๊ะ
อ๋อเห็ดเผาะจะไปดูหนังสามมิติ
หนังสามมิติที่ราชโยธินใช่ไหมโอ้โหเมื่อวานนะชาติไปดูมาแล้วนี่เขาบอกว่าสนุกมากสามมิติของเขาเนี่ยเหมือนจริงมากเวลามันเฟี้ยงของเฉียวหน้าแววแววแววมา นี่ถ้าไม่หล่นมันตาบอดเราได้เลยนะ
น้าเห็นเหรอ
ฟังคนข้างเขาเล่า
น้อยใจแล้วนะ ไปดูกับคนอื่นไม่เห็นชวนเห็ดเผาะมั่งเลยอ่ะ
วันนี้เดี๋ยวพาไปดู
จริงเหรอ
จริง
ที่ไหนอ่ะ
ศาลเจ้าพ่อเสือ ศาลแก้บนไปไหม
นี่น้าเห็ดเผาะครับถ้าเกิดว่าน้าชาไม่พาไปดูเดี๋ยวผมพาน้าเห็ดเผาะไปดูก็ได้
จริงเหรอ
จริงสิครับแต่ถ้าเกิดว่าจะไปดูอ่ะ ต้องชวน เนี่ยครับไปด้วย
ไม่มีปัญหาเห็ดเผาะจัดให้
เยี่ยมครับ
อ่ะแล้วสรุปเสร็จหรือยังล่ะเนี่ยฮะถ้าเสร็จแล้วนี่ก็ลองเสียบปลั๊กดูว่าใช้ได้หรือเปล่า
นี่คุณดีแต่เร่ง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 เนี่ยคุณรู้ไหมว่าการซ่อมมันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะเสียบซีซัวไฟช็อตขึ้นมาทำไงไม่เคยโดนไฟดูดอะสิกลัวไหมเนี่ย
ไม่กลัว
เนี่ยเตือนแล้วไม่เชื่ออีกสงสัยไม่เคยโดนไฟดูดเคยแต่โดนดูดใช่ไหมครับ
ทะลึ่ง
น้ำไหมครับดูดน้ำ เดี๋ยวผมลองเสียบให้ก็ได้ฉันน่าจะใช้ได้แล้วแหละเพราะเมื่อกี้ ดูแล้วไม่น่าจะเป็นอะไรมากนะฮะ เย้
ชายแดน เฮ้ยชายแดน
ชายแดน
นาย อุ้ยเดี๋ยวนะ
จะมาตายที่นี่ไหมเนี่ยชายแดน
โอ๊ย
ชายแดนตายแล้ว
นาย เป็นไรบ้างวะนายเป็นไร
อะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูน่ารัก เย้ คุณก็ ดูห่วงนะเนี่ยดูห่วงนะเนี่ย
ใจกันหมดเลยนั่นน่ะ
เอาใช้ได้แล้วครับ ให้น้าเห็ดเผาะมาเป่าผมเถอะจะได้สวยๆ
เห็ดเผาะว่าไม่ต้องแล้วแหละ เห็ดเผาะว่าทรงผมอย่างเงี้ยก็น่ารักดีออกนำสมัยด้วย
มันจะดีเหรอนะ
เห็ดเผาะอยากเป็นผู้นำแฟชั่นบ้าง
เขาชอบแฟชั่น
มาแล้วครับน้ำแข็งคุณนายเอาวางไหนคะ
จ๋า อ๋อไว้ข้างหลังเลยจ้า
ข้างหลัง
เอ้าแม่คะสั่งน้ำแข็งมาอีกทำไมคะเมื่อตอนเช้าป่านเพิ่งสั่งนะคะ
ก็ถุงเมื่อเช้าอะเอาไว้ทำเครื่องดื่มขายของแต่ว่าถุงเนี้ย นี่ แม่เอาไว้เข็นมาเลยเข็นมาเลยบะหมี่
อ๋อ
อะไรอะคะ
มา นี่
มาแล้ว
น้ำแข็งถุงเนี้ยแม่เอาไว้ใส่เครื่องนี้
แม่คะป่านอุตส่าห์ติดแอร์ให้ที่ห้องแล้วไม่ใช่เหรอคะทำไมยังใช้เครื่องนี้อยู่อีกอะคะ
อ้าวก็เครื่องนี้มันยังใช้ได้อยู่นี่ลูกแล้วรู้อะไรไหมเวลาเปิดแอร์แต่ละครั้งเนี่ยกินไฟไม่รู้กี่วัตต์รู้ไหมวันหนึ่ง50-60 บาทแต่ถ้าเราใช้พัดลมไอน้ำเนี่ยเราใช้น้ำแข็งแค่1ถุง20 บาทถ้าน้ำแข็งเหลือเราเอาน้ำแข็งไปขายได้อีกแล้วถ้าตกดึกตื่นขึ้นมาเราหิวน้ำใช่ไหมเราก็ตวัดน้ำกินจากตรงนี้ได้สบายมากเลยประหยัดคุ้มนะแม่ว่า อึ้งกันหมดเลยไม่เชื่อใช่ไหมว่าประหยัดอ่ะไม่เชื่อก็ตามใจ บะหมี่จ๋า
จ๋า
เดี๋ยวไปช่วยฉันแบกกรอบรูปข้างบนหน่อยนะจะเอาไปให้สุดเขตเขาซ่อม
แบกกรอบรูป ส่งน้ำแข็งเข็นพัดลมแบกกรอบรูป
จ้า
ราคาเดียวกันหมดเลยใช่ไหมคุณนาย
ประหยัดคุ้มไง
ได้ไม่มีปัญหาจ้ะ
หยุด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 
เอ้าทำไมอ่ะ
อย่ากดลิฟต์บะหมี่รู้ไหมว่าเวลาเราขึ้นลงลิฟต์แต่ละครั้งเนี่ยมันกินเงินถึง7 บาทต่อครั้งเชียวนะแต่ถ้าเราใช้บันไดเนี่ยฟรีนะบะหมี่
บันไดฟรี
ใช่
ใช้ลิฟต์ครั้งละ7 บาท เอางี้ขอใช้ลิฟต์ดีกว่าค่าแรงไม่คิด
โอ๊ย
นะหักค่าแรงไปเลย
จะบ้าหรอ
ขอใช้ลิฟต์
ไม่เป็นไรหรอกคิดไปเถอะนะแหมฉันก็ไม่ใช่คนตระหนี่ขี้เหนียวอะไรขึ้นบันไดฟรีๆไปแล้ว
ตาย